รีบเลือกดิ
เดี๋ยวดิ อ่างูโดนกูแย่ง
มันมึงดูมอฟฟิงดิโหมดมอฟฟิงอะแล้วมาดูหน้ามอฟฟิงแม่งดิ
มาปิ้งเหรอปะ
ไอ้สุดอะ
ต้องกระทาฟ้าชิ้นแรกไหมเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวเล่นให้ดูกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวเลย
เย็ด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 เพื่อน กูตึงปะ
ไอ้เต้ มึงดึงทำไมวะ มึงดึงทำไมวะได้เมจเจ็ดสิบอะเลเวลหนึ่งเกาะเจ็ด ไอ้เหี้ยตัวแม่งโคตรโกง
เนี่ยน้องมันใช้ดาบคู่อะดิ มีดสั้นอะแบบ assassin อะตามพี่มาน้องบวก
The battle begins.
ไอ้เพิร์ดมึงรู้ปะเนี่ยมึงต้องไปกลาง
อ้าว เอาดี
มึงรู้ปะเนี่ยว่ามึงต้องไปกลางอะ
ไม่ใช่ทุบเหลอ แล้วกูมีจีเมจิกสติ๊กกับวิลแลนได้สัตว์
By my whiskers, that's
เลยไล่เหี้ยเจอสไลเปอร์ด้วย
กูต้องงัด ไม้กระทาศักดิ์สิทธิ์เพื่อมางัดสไนเปอร์ไหม
แล้วกูต้องทำไงเนี่ยฮะหืม
อย่าเละมากอะเดี๋ยวเต้ก็แบก
อืม มึงไม่รู้ว่านี่คือเกมแรกของซันลาคูกู
กูเห็นเข้าไปเดมงเดโมเยอะแยะเมื่อกี้
กูยังไม่ได้ฟันยิบเลยครั้ง
นะกูจะไม่เละ มั้ง
สุดไม่ไหวเลยวะ
จะเป็นไรอะ
I'm getting attacked over here.
ก่อนซุดจะไม่ไหวกูเนี่ยไม่ไหวละ
สุดไหววะ
นี่ไงซุดไม่ไหว คิวได้ปะ ไหวครับ
แม่งยืนรัดคีบอีกสัตว์
ใช่
สุดไง
เดี๋ยวจะซื้อมาใหม่
กูเกือบแล้วนะไอ้เหี้ย
มึงตึงเลยเหรอ
มันเกือบโดนกูโซคิวไอ้สัตว์
เล่นสไนเปอร์เนี่ยนะ สบายแล้ว เต้ยมึงเป็นไงวะเต้ยต้องการกำลังเสริมป่ะ
ไม่ต้องการอะไรเลย
ไปเข้าเกตไปช่วยเต้ยเลย เข้าเกตเข้าเกตล่ามดันไปข้ามมันได้ อ่า
I'll figure it out.
นี่ไง
Your funeral.
Right tool for the right fool.
มันไม่มีมานานแล้วลอง
Over there. What's the rush? Looking for worm sign. I was thinking the exact same thing. Alone? I gotta admit, I'll make a handsome corpse.
ลากคลิปเข้าป้อมแล้วก็ฟาร์มคนเดียวเรื่องห้าพอดี
ลุนลุนเอ่อเอ็กพีลองลองไปแย่ง
And then bugs
โอกาส
หมั่นไส้สไน
แม่ ฝั่งแม่งฮิวไม่หยุดเหมือนกูสู้คนเดียวแล้วมีปิงยิงข้างหลังไอ้สัส
ไหวเปล่า
My signal.
อุ้ย
ข้างล่าง
Come on.
ข้างหน้า
ฮะลองไหม
I think it's this way.
ไอ้ปอม
อ่ะสโลว์ให้ละ ข้าวตัดติ๊ก
เฮ้ยเทเบิลเทเบิลวาร์ปเทเบิลวาร์ปดีดีดี วาร์ปล่าง
สวย
แล้วทำไมมันวาร์ปล่างมันเป็นเหี้ย
ว่าถึงเขากดสุดแล้วเขาเดินไปล่างเลย ออกเราไม่ออก
ไล่ลำ โอ เค
Uh, give me a second.
นอกจากจะไม่ตายไม่ลดที่อะไรแล้วยังจะโดนตะโกนด่าด้วย
แล้วตะตะโกนทำไมอะไรเมื่อกี้
ถ้าเผื่อท่ามันจะแรงขึ้น
เสียงดังเต็ง
กูต้องทำ damage ไหม
ตะโกนอย่างดังเลยแต่แต่ว่าท่าเบาชิบหาย
กูรู้แล้วทำไมมึงไม่ไหวอีซุดมันอัพสองนำนี่
แล้วมันไม่เติมแทงโก้ให้ตัวเองอ่ะไม่ได้เติมให้กูนะ กูไม่ได้หมายถึงมันซื้อให้กูนะมันซื้อแดกเองอ่ะมันไม่ซื้อ
เอ้ยไปฆ่าล่างอีกปะ
สิบวีมีอ่ะพี่
ไอ้สัตว์ละกูไปไม่เป็นเลยแต่ทุกตัวโหดหมดแล้วตอนนี้
ได้เข้าเกมมาฆ่าล่างปะ เอ้ยกูไปช่วยมึงมึงมีอะไรปะ
นี่ดิคนอย่างกูไม่เคยตายมาอยู่แล้วน่ะมึงดูดิ
Always another fish. Died like
ถอกอะเมื่อกี้สะบัดซ้ายสะบัดขวาตะโกนกูถอก
Freeze and burn.
มีบัฟให้กูปะ
เย้อยากลองกูอะ
ห้าวิ
เอ็ก ไงไอ้สัตว์โง่
ควาย
ควายโง่
มึงจะไล่ดราก้อนยังไง
โง่
Let's go.
ไม่ออกดราก้อนวะ
เล่นปาร์ตี้ต้องเอาจริง
อ้าว
เมื่อกี้
คือแล้วดราก้อนไม่เอาจริง
เจอคนจีนต้องหัวเราะ
Party later.
สวยมากเพื่อนนั่นแหละ
มีฟอลลาวอะ
แล้วกูไล่ ไล่ลำล่ะไอ้กูไล่ลำไม่ออก
ไหนอะ ทำไมไล่รับไม่ออกอ่ะ
โอ้ยไม่รู้ ตะโกนดังๆเฮ้ยหวาดได้หวาดคุ้มแล้วคุ้มแล้วได้หวาดคุ้มแล้ว
นั่นไงกูว่าแล้วมีหวอด
กูกูจะตายกูจะตาย
โอ้
ตายกับเพื่อน
ทำไมกูไล่เราไม่ออกอ่ะกูตะโกนชื่อท่าแล้วเว้ย
เอามันเข้ามา
ไอ้เหี้ยนี่ดิ
มั่ว
ไอ้โง่
Now that's a pecking.
toxic แม่งเลยปะล่ะ
มึง toxic อยู่แล้วไม่ต้องแม่งเลยปะล่ะ
toxic แม่งไปเลยสัตว์
ไม่ไอ้เหี้ยกูหาวัดเองอีดอก
เหี้ย
Horses.
ปั๊บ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 
No way.
มี smoke บอกไอ้
ไม่มีอาพีเด้อ
เดี๋ยวกูปาไปให้
Wait, wait, hold on a second.
โอ้โห ไอ้เพิร์ดสกิเวอร์
อีไม่ทัน
ไอ้เบอร์ช้าไอ้เหี้ย
เอ้
สุดท้ายแล้วเมื่อกี้
ยหนูเลยเอ้ย เอาแม่งดิกูปาไปได้กูปาไปได้เอา
เอ้ย
รอยเฮียเลยล่ะ สวะ
โอ้โห
แหละ แม่มึงโกงไงตัด เปิด เปิดสวย เดี๋ยวกูเกิดใหม่เปิดมาใหม่
ไก่ถู
solo queue กี่
มุมได้
แต่เลื่อนไม่ได้เหรอ
อืมเล่นน้อยไปหน่อยตัวมันเก่งไหมตัวมันเก่งอะแต่ไปกับคนไม่เก่งอะเด็ก
โหมดมอฟฟิงโคส
เม ทีหลังมึงซื้อเลงโก้ด้วย เยซู
ใครมันเล็บไปโอ้ เฮียเรฟ
smoke ฆ่าพี่หน่อยสวยเพื่อนสวยสวยสวยเพื่อนมึงแม่งรู้ใจกูจริง
Could it be? On oh, this whole thing?
แล้วทนายข้างบนเห็นปะมามามาเล่นโอ้โห
เห็นเห็น
ไม่นะ อย่าเพิ่งรีบฟอสนะแต่คิวหนึ่งไปก่อน
That's a plan.
คิวหนึ่งพอเดี๋ยวเข้าไปเล่นได้ก่อน เดี๋ยวเพิ่งรีบฟอสเดี๋ยวมึงรับ ลายลำสวะ
Down. Literally.
ปีไม่ออกอีก
เปิดปั๊บกูมาน้อง เอาให้เดี๋ยวกูให้เปิดปั๊บกูมาอย่ากลัว สวะ กูตีไปวะ
มึงเอาให้เหรอ
ไม่ไหวไม่ไหว
มึง มึงเข้าเกตอีกทีนึงไปฆ่าพีเอไป
โอ้โหมึงเมียตีเหรอ
สิบวิ
แล้วมึงว่ากูไหวกับมันปะล่ะ
ว่ามึง solo queue ได้สบายอ่ะ
เนี่ยไง ที่มึงทำอย่างนี้ ไอ้ตุ๊ดมันจะได้ขัดทาฟ้าแล้วเนี่ย
Tell him I'm coming.
แล้วมึงเล่นดาเมจเพื่อ เอา
Uh, not yet. Head on a swivel.
เฮ้ย เฮ้ย
เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ
ลายลำลำลำ
เสียงนกเหรอ ไม่เมื่อกี้เสียงนกเหรอ
สวะ ให้เรียกมันมาไงเวลาเจอปีศาจ อ่า โอเคโอเค
โดดละไอ้เหี้ยเสียงดังนะมึงอ่ะ
ตอนนี้ต้องมีสกาดี้ไหมกูต้องมีทุกอย่างอ่ะเพราะกูคือเดอะแบกกูคือตาลาคุ
โรชานล่างได้นะ
Wait, wait, hold on a sec. I'll wing it.
ประมาณประมาณ
ไหนตัวจริงวะอ่ะดิอ่ะดิอ่ะอ่ะดิอ่ะดิแล้วกูไล่ ลำ ฮึ ฮึ อืม อืม ไปดีกว่าไอ้เหี้ยนี่มาแล้วยาวแล้วไอ้เพิร์ดมาว่ะ
ไอ้เทคสึ
ไอ้เหี้ยทุดอีดอกนี้ล่ออยู่
Shake it out.
เอาไอ้ไอ้นั่นมาไอ้เพิร์ดเอาเออเออไม่ใช่ตัวนี้ แต่ไม่เป็นไรตัวนี้ก็ได้เพราะกูไม่ติด solo queue สวะ assassin อืมโง่
มึงใช้อันตีไปไอ้
ใช่ไปแล้วใช่ไปแล้ว
I was thinking the exact same thing.
กูไม่เห็นมึงจะด่ากูไอ้เหี้ยกูสายคาตานะเดมันแรงกว่าน้อง
มันจะเดินไหม
อือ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  อือ อืออือ อือสัตว์ผ่าลัด
เนี่ยมันต้องร้านโลชานด้วยนะอืม
สุด พองตาย เหี้ยแล้วมึงไม่ผ่าแต่แรกเลยสัตว์
Trust my sources. Hold your horses. Wait for my
โทษนะวันนี้มึงนอนมาเต็มเหรอ Angry Bird Angry Bird Angry Bird
Here we go.
ไอ้กีเบิร์ดไอ้สัส
ไอ้นกตัวแดงอ่ะไอ้ไอ้เต้ยคือนกตัวแดงอ่ะตอนเนี้ย
ไม่ใช่ตัวดำเหรอ
ตัวแดง
I'm busy.
ไอ้ยี่นี่นอนเต็มไปสัตว์สงสัยแลกเซอร์ปิด
ตีช้าว่ะ
I'm not ready.
อุ้ย
แล้วทำไมกูมีวินเลสสองอันวะเนี่ยกูเมาแล้วไอ้สัส
อุ้ยโอ้โห
Don't wait on me.
ไม่ผ่านแต่แรกอ่ะ
มาเลย อารวาส โง่ พับกูพับกูพับกู
ไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อน
พับกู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 
แล้ว แล้ว
โง่ สวะ
ใครตายบ้างมึงด่าใครเนี่ยใครตายบ้างเนี่ย
โอ้ย
มึงมึงตายดิ
ทำไมมันไม่ตายสักคนเลยวะไอ้เหี้ย
สัตว์แม่
เอก เอกดีเร็ว
เหี้ยเอ้ย ตะโกนชื่อท่าตั้งนานกูตาย
ทำไมชื่อข้ามันไม่แรงเลยอ่ะ
มีอยู่กำลังเสริมอ่ะจากฟากฟ้า กูตายดาบตัวเลยสุด
โอ้ยตอนแรกกูนึกว่าจะสองฟาดตายไอ้เหี้ยกูเห็นฟาดตั้งนาน
เหนียวไก่
I'm the migratory kind.
ไปเลยครับหืมหืมหืม ไอ้เบิร์ดมาดิ
ไปอยู่
เอออืมอืม อืมโง่ เก็บไปหนึ่ง
ถึงปะ
ถึง เบิร์ดปั๊บกู หนึ่งสอง
ปั๊มไปแล้วไหม
แล้วกูจะนับเลขขึ้นไปเรื่อยๆมึงซวยละ มาเลยน้อง ถ้ากูอยู่ก็ไม่ต้องกลัวใครแค่นั้นแหละ
Perch. Uh, not yet.
คาตานะ
พี่อยู่ล่างพี่
เอามันได้ไหมเอามันได้ไหม
เออ ได้
Sharp and steady.
ลงสิบวิ
ไล่ลำโทษนะ มึงเลยป้ายอ่ะ กูคายกูคายไม่ต้องห่วง
พี่เอวาร์ปนะพี่เอวาร์ปแล้วนะ
เป็นไง เมื่อกูบอกว่ากูจะฆ่าก็คือเอาพีเอไปล่ะ
อีก เอาอีกเอาอีกนกเอาอีก
มาดิ คุยเลยครับหืม คุยแล้วครับน้องคุยแล้วครับน้องไอ้ปะล่ะหืม
เอาอีก
กูหยุดหยุดหยุดตัวเองไม่อยู่แล้ววะ หยุดตัวเองไม่อยู่แล้ว
ทำไมวะเพื่อน
ฮึมไอ้เหี้ยรับอย่างเดียวไอ้สัตว์
เหี้ยทำได้หมดเลย
เหี้ย
มึงด่ามันดิ มึง
เหี้ยสุดกูตอก รับอย่างเดียวนะไอ้เหี้ย
มึงคนไทยได้
ดูดิมันขำอ่ะ
เหี้ย
มันรู้เรื่อง
แม่ง มึงเอาตังค์ไปซื้อแทงโก้เกมหน้าเลยนะตัด
Spike's digging.
รีบเล่นนะเดี๋ยวมันตีดี
เอา
ลงกูดาว
ไล่ลำ
จึ๊บแรงมากเลยว่ะ สองจึ๊บตายเลยอ่ะ เฮ้ย
สิบสามวิไม่เอาสิ
I could go for a walk.
ดัสเซน กูฆ่าดัสเซนได้ถ้ามึงบวกกัน
Kazurai waits.
เฮล
เฮียกูเรียน skill ไม่ดีว่ะแป๊บนึง กูปามิดไป กูดึงตะขอ กวนติ หลังแตกหลังแตก มึงดูดิเฮียกูสลับ skill แบบปีศาจ มึงทำอะไรกันนะ
โอ้มึงผ่าพวกนี้เลย
Shake it out.
เฮียสุดมึงอีกแล้วไอ้สุด สัตว์
เอ้ยตีป้อมเลยไอ้สัตว์
ลืม
Your horses.
เหี้ยสุดจัด
มันดึงป้อมได้ด้วยเวอร์ว่ะ
ไม่มันดึงกูเพิ่งรู้มันดึงต้นไม้ได้เฮียควายจัด
ก็กูบอกตั้งนานแล้วแบบโซโลแอดอ่ะ
โอเค ดึงต้นไม้ได้กูจำละ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยอย่างมันก็ยังมี skill หนึ่ง
เฮ้ย
แต่เบิร์ด buff ทีน้อง
เฮียอะไรเนี่ย หลบหลบ
เพื่อนจะตายแล้วเบิร์ด buff กูแล้วทุกอย่างจะจบ
บับไปแล้ว
แล้วกูไล่ลำโง่โง่ อ่ะ
บับกูบับกู
กูใบ กูดึง กูแบบ nomad กู nomad กู nomad กูตะกิวหนึ่ง กูแล้วครับน้อง
กูตาย
ไม่ตายเพื่อนถ้ากูยังอยู่
อุ้ยแย่แล้วกู
แป๊บนึง กูไล่ลำ โง่โง่โง่
เหี้ย
ไอ้
โง่
เหี้ย พีเตอร์ยาโซ
เฮีย toxic แม่งไปเลยปะล่ะ
ต่อต่อไปนี้คือขอเรียกว่าเตอร์ยาโซนะ
เหี้ยลักดาบอันดับหนึ่งของทะเล ไอ้เหี้ยนั่นยังไม่หยุดอีกเหรอ ข้างบนอ่ะ
ไอ้เหี้ยนั่นคือ
ไอ้เหี้ยดูเจ็ดแม่สนุกอยู่คนเดียวนะไอ้สัตว์
ชีวิตแม่งอาจจะส่งแต่นิมบัสอย่างเดียวอะชีวิตแม่งอะไอ้สัตว์หลุนหลุนจากล่าง
ไปขอบัตรทีหนึ่ง
สิบสี่วิมีอาพี
อ้าว คือมึงอึดเหรอหรือมึงไงอ่า
โอ้ยเหี้ยเอ้ยโดนกระเด้ง
สวยแล้วน้อง
ตีไม่ได้วะ เฮ้ยอีอึดอีอึดอีอึด
อ้าวอีนี่ อีดอกนี่อีดอกนี่
อีนี่
นี่กูยังไม่ได้เปิดโหมดบังใครนะไอ้ตัดมึงมึงล้มไปหมดแล้วอะ ไหวป่าวะ ไอ้เพื่อนไปเอาแม่งออกมาที่กูอยากลำใส่หน้าพวกแม่งวะ แบบลำแบบมวยจีนอะ สี่สิบหกทิศแปดสิบสองประตู
คนละคนละมวยปะ
อ๋อ
เอาดิเอาดิ
เพื่อนละมวยเหรอ
คนละมวย
มาเบิร์ด ไอ้เบิร์ด
โอ้มัน
กูได้อยู่เนี่ย
มวยมันเครื่องมาคิ
มันเครือพาคี
อยู่นี่มันอยู่ข้างนอกกันไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้ sniper กลับไหวเบิร์ดว่าไงวะ คาถาเขียวพร้อม
กูไล่มันกลับมาแล้ว
สวยมาก แล้วกู ปับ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 ไม่เบาวะ
เอาดิ เข้าเลยได้ได้ได้
ทำไมเบาวะ
เฮ้ยทำไมวะ
ไม่ไม้มวยไทยกูเบาอย่างวะไอ้สัตว์
เมื่อกี้มันถึกมากไง
มึงซวยไปเจอกูหมดสลาคูไอ้สัตว์แค่นั้นแหละมึงเล่นกันดีแล้วเว้ย กูแค่เอาเกินไปหน่อย
มึงวิ่งเป็นนกบ้าเลยมึงดูดิต่อชนะ
เฮ้ยได้เหรียญ กี่โมงแล้ววะ
โอ้ยพีมงลงด้วยเหรอ
มงลงเลยเกมแรก
ไป
ไงวะ ลุยต่อเปล่า
ตึงเลยอ่ะ ต่อดี
ยี่สุดแม่งลุม report แม่งได้เปล่าวะเดี๋ยว
เอาไอ้ชุดมาตีเราปะล่ะ
อย่ามึงไปกับมันปะล่ะไอ้สัตว์แน่มึงโดนแน่มึงดูในตัวมันนอกจากแทงโก้ชุดแรกก็ไม่มีแทงโก้อีกเลยอ่ะไม่มีเลยอ่ะมะม่วงแมงโก้หนึ่งชุดเท่านั้นอ่ะ